เหรียญ25 สตางค์พ.ศ. 2500พี่เขี่ยดูนี่เพราะอะไร ดูอยากเห็นมี93ปนมาอยากให้ท่านได้เงินเยอะๆอะค่ะป้านาจะได้ให้เงินท่านเยอะหน่อยท่านจะได้มีกำลังใจหาเหรียญมาส่งป้านาคุณส่งเหรียญมาป้านาก็เอาเหรียญไปขายป้านาก็มีกำไรเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาไอ้ไม่มีอะไรล่ะ ไม่มีอะไรที่ว่าป้านาจะต้องไม่รับซื้อนะคะ ป้านารับอยู่แล้วป้านาทำคลิปมาเนี่ยเพื่อที่จะบอก ให้ทุกคนว่าป้านารับซื้อเหรียญ ให้ทุกคนนำเหรียญมาขายแต่ในราคาของป้านาอาจจะถูกไปสำหรับหลายท่านนะคะท่านไปขายที่ไหนเขาแพงกว่าป้านาไม่ว่าเลยนะป้านาบอกเลยนะว่าให้ไปขายร้านที่ได้ราคามากกว่าขายแพงกว่าได้เลยค่ะป้านารับซื้อเท่านี้จริงๆ เนี่ยค่ะเหรียญ25 สตางค์ 2,500 นะคะตามสภาพเลยค่าสภาพมา รับซื้อเหรียญละ1 บาท25 สตางค์ 2,500 ป้านารับซื้อเหรียญละ1 บาทค่ะ แต่ป้านารับซื้อหมดทุกอย่างทุกอย่างจริงๆที่เอาอะไรมาขายป้านารับหมดแต่ราคาก็จะประมาณอย่างนี้นะคะราคา บางคนเขาอาจจะเลือกรับเฉพาะเหรียญโน้นเหรียญนี้เขาให้ราคาสูงแต่เขาก็ไม่ได้ซื้อทั้งหมดที่ท่านมีอะไรประมาณนี้ก็คือ หลายอย่างกันแหละค่ะ แต่ละคนก็มีข้อแม้แตกต่างกันไปของป้านานี่รับหมดแต่ราคาอาจจะถูกบางคนอาจจะรับไม่หมดแต่เขาให้ราคาสูงนะคะจะซื้อจะขายใครก็พิจารณาดูเอาเนาะ ของใครให้ราคาดีของใคร พอใจขายบางคนขายป้านาน่ะถูกแต่เขาก็ขายค่ะ ขายถูกแต่เขาขายนะไม่ใช่ว่า ป้านาขายซื้อถูกแล้วจะไม่มีคนมาขายนะอยู่ที่ความพอใจอะค่ะอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละท่าน ถ้าบางค่ะจริงๆค่ะ FC ป้านาถหลายคนเลยที่บอกว่าอุ้ยป้านาถนะซื้อถูกกว่าเขาอีกแต่ผมก็เอามาขายป้านาถเพราะผมแบบสบายใจอ่ะพูดง่ายขายคล่องขอก็ได้โน่นก็ได้นี่ก็ได้อะไรเงี้ยไม่มีปัญหาอะไรไม่ติของเอาก็เอาเลยไม่ต้องมาโอ้ยอย่างนั้นโอ้ยอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ไม่นะคะคือเอารับก็รับไม่รับก็ไม่รับแค่นั้นนะจบ ไม่เยอะ ซื้อง่ายขายคล่องจะได้ไปทำงานอย่างอื่นต่อไม่ต้องมาวนอยู่กับที่เดียวนะคะ เหรียญ50 สตางค์ก็เช่นกันค่ะ50 สตางค์2493รับซื้อ15 บาทนะคะ2493ไม่ได้พยายามดูเนี่ยว่าให้มีไหม2493ท่านจะได้ป้านาจะได้ดูให้ท่านท่านจะได้มีเงินได้เงินเพิ่มนะคะเผื่อปนมาเพราะเคยเจอปนอยู่เรื่อยแล้วป้านาก็แยกให้2493 15 บาท 2,501 บาท เนี่ยได้เพิ่มอีกตั้ง15 บาทนะถ้าเจอเหรียญหนึ่งนะ เนี่ยค่ะป้านาก็พยายามคัดให้แหละอย่างที่อย่างเหรียญเงินเนี่ยปกติเขาปนมาอย่างนี้ ก็จะเป็นเหรียญละ7 บาทหมดแต่นี้ก็คือ40 บาทใช่ไหมคะก็ป้านาก็แยกให้ ถ้าเป็นเหรียญสตังค์พ.ศ. 2500มาเงี้ยป้านาก็จะแยกให้พยายามหา2493ถ้าเจอก็จะได้คิดตังค์ให้เพิ่มให้ค่ะนะคะ